สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนครับ ครับ มื้อนี้ผมกะสิพาพี่น้องไปสำรวจบริเวณสวนยาง แล้วกะสิมีควายกินหญ้านะครับ ผมสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศแบบบ้านๆ นะครับ เป็นบรรยากาศที่มีความสุขที่แตกต่างจากบรรยากาศในเมืองนะครับ ตอนนี้ก็สิมีลมเย็นพัดผ่านนะครับ ต้องขออภัยนิดนึงนะครับ ผมบ่ได้ถือขากล้องมา บ่ได้ตั้งใจจะถ่ายทำนะครับ ก็เลยต้องใช้มือถือโทรศัพท์เอานะครับ ครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา แต่ว่าบ่อนนี้สิบ่แม่นท่งนาผมหรอกครับ เป็นท่งนาหมู่ เป็นไฮ่ยางหมู่ นาผมกะไปถ่ายมาดู๋ล่ะ มื้อนี้ก็สิมาถ่ายนาหมู่อีกนะครับ ก็บ่ค่อยได้มาปานใดนะครับ สิพามาเบิ่งควายกินหญ้า ลมดีแฮงครับพี่น้อง ตอนนี้ ลมดีแฮง ครับ บรรยากาศตอนนี้ก็มีลมแฮงเด้อครับพี่น้อง ท้องฟ้าก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ลมแฮงครับ ครับ ไปเบิ่งกันเลย เห็นดอกไม้อันนั้นบ่ครับพี่น้อง ดอกไม้ป่า เป็นดอกสีชมพูครับ เป็นดอกสีชมพู บานสะพรั่งครับ ดอกไม้สีชมพู หมาโปเต้ครับ เห็นบ่ เต้ มาพี้เร็ว เต้ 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 ครับ นี่หมาโปเต้ บ่แม่นหมาผม หมาหมู่ผมนะครับ หมาผมตอนนี้ก็มีหลายโตแฮง เทิงอยู่เถียงพ่อใหญ่ แล้วก็เถียงแม่ใหญ่ อยู่เถียงพ่อใหญ่ แล้วก็เถียงพ่อ หลังละสามโต เถียงพ่อหั่นเป็นหมาบ่ทันใหญ่ โปเต้นะครับ โปเต้ ถิ่มดุกดิกไว้เถียงครับ ถิ่มดุกดิกไว้นำหมู่ผมนะครับ ครับ โปเต้ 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 เบิ่งกระดิ่งเพิ่น สั่นกระดิ่งเร็ว สั่นกระดิ่งเร็ว ครับ โปเต้ โปเต้เข้ากล้อง ครับ โปเต้ เฮาก็สิไปเบิ่งควายกินหญ้ากันเลยนะครับ สิพาไปสัมภาษณ์เขานำ <laughs> สิสัมภาษณ์เป็นบ่น้อบัดนี้ ครับ โปเต้ก็สิไปนำ ครับ โปเต้ก็สิไปนำเด้อครับพี่น้อง มาโปเต้มา โอ้ย มาเบิ่งตัวหนึ่งครับ มันเล่นน้ำ เล่นแบบ พี่น้อง คือเล่นแบบคักแบบแน่แท้ ครับพี่น้องเบิ่ง ควายตัวนี้มันเล่นน้ำ เบิ่งติล่ะ มันเอาเขาส้นกับอันนี้ เอ้ย คือเล่นคักเล่นแน่แท้ จักชื่อว่าหยังนะครับ ผมก็บ่จัก เพราะว่าบ่แม่นควายผม ไปแล้วครับ คือเล่นคักเล่นแน่ เล่นแบบ <laughs> เต้มาพี้แล้ว เต้ เต้ เล่นแบบคักเด้อครับพี่น้อง เพิ่นก็ปลูกใส่กับไฮ่ยางนะครับ ไฮ่ยางเพิ่นก็จะเป็นบางๆ เพราะว่ามันก็ตายไปนำ มันบ่งามปานใดนะครับ นี่ตัวหนึ่ง บ่ฮู้ว่าเขาสิซนบ่นะครับ ส่วนนี้เขา นี่เป็นการเตือนของเขานะครับ ถ้ามีการซิดเขานี่คือว่าเขาจะเตือนเฮาอย่าเข้าใกล้นะครับ นี่นะครับ มา เฮาก็สิมาเบิ่งอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็กินหญ้าอยู่นี่นะครับ ตัวนั้นมันเล่นน้ำแบบคักเนาะพ่อใหญ่ เล่นจนเปื้อนม่อมเบิด ควายตัวนี้บ่คุ้นกว่าหมู่นี่ เห็นแต่บักวัดมันจับ ตัวใด ตัวนี้หรือตัวนั้น
ตัวนี้วะ
คุ้นกว่าหมู่บ่นี่ บายได้แม่นบ่ <laughs> นี่ครับ เบิ่งควายมันอันนั้น ตัวนี้มันเล่นม่อมๆ กว่าหมู่ เบิ่งครับ ตัวนี้มันเล่นม่อมกว่าหมู่ เขาเป็นหยังล่ะ เขาเฮ็ดหยัง นี่เบิ่งครับ มาเบิ่งตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็กินหญ้าอย่างเอร็ดอร่อย <laughs> ครับ เบิ่งมันแหดแนมมา ว่าไง สวัสดี ว่าไง <laughs> นนซิดเขา การซิดเขาของควายนี่จะเป็นการเตือนเฮาห้ามเข้าใกล้นะครับ เพราะว่าเขากำลังอารมณ์บ่ดีนะครับ ตอนนั้น ครับ เบิ่งบริเวณด้านหลัง จะเห็นว่ามีควายกินหญ้านะครับ หลายตัวเลย โอ้ ปวดแขนอีหลีพี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อสุดท้ายที่ผมจะอยู่บ้านนะครับ ผมก็จะลงไปใช้ชีวิตอยู่เมือง ไปเรียนนะครับ เปิดเทอมวันจันทร์ จันทร์นี้นะครับ ครับพี่น้องเบิ่ง สิพาพี่น้องไปสำรวจหลายๆ บ่อนเลย ครับ ต้นยางนี่มีลักษณะแนวนี้ก็เพราะว่าควายนะครับ มันเอาโตมาสีนะครับ เอาโตมาสี ถ้าบ่อนใดเฮาผูกควายครับ กกไม้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าเขาดื้อแฮง เขาก็สิเอาเขามาตำมาส้น กกไม้ก็จะมีสภาพนี้เลยนะครับ ครับ ต้นยางก็สิเป็นห่างๆ บางตา นี่ครับ สภาพต้นไม้ที่ผูกควายนะครับ สิมีลักษณะแบบนี้เลย ลักษณะแตก ครับ เบิ่งเอาเป็นตัวอย่างนะครับ คันพี่น้องเลี้ยงควายก็ต้องระวังดีๆ เด้อครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งพืชชนิดหนึ่งที่ผู้เฒ่าเขาเอามาสานสาดนะครับ เอามาสานสาดสมัยนั้น สมัยนี้เขาบ่เอามาสานแล้วนะครับ เขาก็สิเอาเป็นต้นไหลต้นกกมาแทน ครับ นี่ก็สิเป็น เห็นบ่ครับ ต่อหน้านี่พี่น้อง นี่สิเป็นต้นเตยนะครับ เตยที่เขาเอามาอันนั้น ที่เอามาสานอันนั้นเลยนะครับ หายากครับซุมื้อนี้ เตยหนามที่เอามาสานสาดครับ เบิ่ง เขาก็สิมีหนามนำ ครับ ก็สิเป็นเตย ครับพี่น้องเห็นบ่ โตสิไปเลี้ยงควายแล้วบ่วัด สิไปเลี้ยงควายแล้วบ่ ไสล่ะดุกดิกอยู่ไส ครับ ตอนนี้ก็ลมนำนะครับ เบิ่งบรรยากาศ พี่น้อง ผมเห็นหมากอันนั้น ต้นหมากก้นครกนะครับ หมากอันนี้สามารถกินได้เด้อครับพี่น้อง หมากก้นครกนี่มันบ่ทันสุก ครับ เบิ่งหมากก้นครก หมากไม้อีสานนะครับ สามารถกินได้ ตอนนี้กินบ่ทันได้ มันบ่ทันสุก ครับ เบิ่งลักษณะต้นของหมากก้นครก เขาก็จะเกิดเป็นพุ่มแบบนี้แหละครับ หมากก้นครก สิไปแล้วบ่ ครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่ง โอ้ ลมแฮงอีหลีพี่น้อง สิพามาเบิ่งพืชผักสวนครัวครับ ที่แม่ใหญ่หมู่ผมเขาปลูกไว้ก็สิมีชะอม หรือผักขาก็ได้ มีบักพริก ครับ เบิ่งบ่อน้ำนะครับ หนองน้ำ ผักสวนครัว โอ้ย น้ำแนวนี้ก็สิมีอันนั้นนะครับ เป็นตามีปลาอยู่พี่น้องเบิ่ง มีไข่บักหอยเชอรี่นำ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง สวนยางเพิ่นก็มีแต่หญ้าคา หญ้าคอมมิวนิสต์ <laughs> นี่ก็สิเป็นหญ้าที่ปลูกไว้ให้ควายกินนะครับ นี่หญ้าชนิดนี้ ควายมันมักกิน ครับ เบิ่งเพิ่นก็สิปลูกไว้จั่งซี้ ตอนนี้ผมก็อยู่เทิงคันแทสานะครับ เทิงคันแทสา พี่น้องเห็นน้ำบ่ครับ น้ำทางหลังนี่ก็สิเป็น เขาเอิ้นหนองสานะครับ ภาษาอีสาน เต้มาเข้ากล้อง เต้มาอีกแล้วนะครับ เต้ โปเต้นะครับนี่ นี่ครับ โปเต้ หมาตัวแม่นะครับ มีหนวดนำครับ โปเต้ ดุกดิกอยู่ไสเหรอ เออ ดุกดิกอยู่ไส เต้เห็นเจ้าของบ่ บ่เต้ เต้ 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 ครับ ผมก็อยู่กับโปเต้นะครับ โปเต้เพิ่นก็มักมานำผมขนาด ครับ ไป เฮาจะพาเลาะไปเรื่อยๆ กล้องปวดแขนนะครับ ถือกล้องตอนนี้ปวดแขน จะขึ้นมาคูสา พี่น้องเบิ่งบรรยากาศท้องฟ้า ด้านหลังนี่ก็จะเป็นทุ่งนา เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วแล้วนะครับ ครับ ก็สิเป็นทุ่งนา ครับ คันซั้นก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ลา มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง รักษาสุขภาพดีๆ เด้อครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ครับ เป็นห่วงแฟนๆ ผู้รับชม ผู้ที่ติดตามสุคนครับ มื้อนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย